สวัสดีค่ะ ริก้า ดีล่านะคะ วันนี้ rika ก็จะแนะนำเมนูที่ rika จะทำให้ลูกชายทานตอนที่ลูกชายกลับมาเมืองไทยค่ะ จะเป็น เมนูโปรดของทั้งแกบบี้ทั้งลีโอ และทำง่ายมาก และเพิ่งได้เครื่องเป็น air fryer ตัวใหม่ ซึ่งมันจะเป็นแบบว่า healthy มาก คือทั้ง grill ทั้งทอดทั้งอะไรได้โดยไม่ได้ใช้น้ำมันเลย ได้เลยแบบ highly recommend นะคะ คราวนี้เราจะหมักไก่ จานนี้ rika จะเรียกว่า crispy chicken เพราะว่าหมักปุ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไปใน air fryer ปุ๊บเนี่ย หนังมันจะกรอบมาก แล้วก็จะอร่อยมากเลยนะคะ ส่วนผสมตามใจที่เราชอบเลย ถ้าชอบเค็มหน่อยก็ใช้แม็กกี้เยอะหน่อย ถ้าไม่เค็มมากก็ olive oil เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ตาม taste ของเรา ก็คือ เกลือนิดนึง พริกไทยก็ชอบใส่เยอะหน่อย แล้วก็โรสแมรี่ก็ประมาณ 2-3 กลีบ ให้มันมีกลิ่นหอมๆนะคะ กระเทียม ที่บ้านเนี่ยพอดีเขาจะสับกระเทียมมา แต่ธรรมดาถ้า rika ทำเองเนี่ย rika จะแค่ทุบกระเทียมเป็นใช้2อันทุบแล้วก็ใส่เข้าไป เพราะ rika เป็นคนไม่ค่อยชอบแบบกัดโดนกระเทียม แล้วก็ทุกอย่างเนี่ย คนแล้วก็ใส่เข้าไปในซิปล็อกแล้วก็เอาไก่ใส่เข้าไปในซิปล็อกแล้วก็ปิดนะคะ แล้วก็ใส่เข้าตู้เย็น แล้วก็พลิกด้าน ก็แล้วแต่ 6 ชั่วโมงพลิกอะไรแบบนี้ออกมา แล้วก็ใส่เข้า air fryer ง่ายมาก เดี๋ยวจะดูนะคะว่ามันออกมาอร่อยมากจริงๆ ค่ะ แล้ว เวลาเราทำ dish หนึ่งใช่ไหมคะ จะมี crispy chicken เราต้องมี side dish คราวนี้เราจะทำเป็นสลัด เหมือนกันจะเป็น healthy salad นะคะ วิธีง่ายมาก พอดี rika ไม่ชอบทานพวก Dressing ที่ซื้อเป็นสำเร็จรูป เพราะว่าเราทำเองเนี่ย เราจะรู้ว่ามันจะไม่มีส่วนผสมของพวก อะไร MSG อะไรพวกเนี้ย เหมือนกันเราจะมี extra virgin olive oil olive oil นี่ดีสำหรับสุขภาพ ไม่ต้องกลัว บางคนเขา แบบไม่อยากทานน้ำมันอะไรแบบนี้แต่ว่า olive oil ไม่เป็นไร actually มันดีสำหรับหัวใจด้วย แล้วก็ เราใช้เป็น vinegar เราไม่ใช้เป็น balsamic ดีกว่า balsamic มันจะเค็มหน่อยนิดนึง สำหรับสาวๆ ที่อยากจะลดน้ำหนักหรืออยากจะแบบ health conscious มากเนี่ย ไอตรง vinegar ใช้เป็น apple vinegar apple cider ก็ได้ มันจะเป็น apple cider vinegar เดิม พริกไทยดำ พริกไทยดำนี่ก็จะชอบ แล้วเดี๋ยวจะมีเคล็ดลับคนที่อยาก ไฮโซ สำหรับ คนที่อยาก มีความรู้สึกไฮโซมาก เหมือนกับ เวลาไปทานอาหาร French restaurant แล้วเขามี truffle แบบจานละแบบ 4-5 พันน่ะเราไม่ต้องไปถึงนั้น ไปซื้อที่ซูเปอร์จะมี แต่ว่ามีหลายราคานะคะ เราก็เลือกตามที่เราชอบ มันจะเป็น truffle oil แล้วมันจะมีความรู้สึกว่าเราได้ทาน truffle เราก็โรยอันนี้อย่าเยอะนะคะ เพราะว่ามันจะกลิ่นจะฉุนมาก ไซส์เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอไก่ นี่ไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะ อาหารไม่ใช่อร่อยอย่างเดียว ต้อง มองแล้วต้องสวย มันจะยิ่งทำให้น่าทาน จัดให้มันสวย นี่